KruBird เชื่อว่า part ที่ 6 เนี่ยเป็น part ที่ยากสำหรับใครหลาย ๆ คน และหลายคนจะเข้าใจว่าต้องแปลหมดเลยถึงจะตอบถูกหมด ไม่จริงนะฮะ หลายข้อเนี่ยเราอาจจะใช้สูตร grammar ในการไขคำตอบได้ หรือแปลไม่ออกเราก็สามารถทายทัก จะบอกว่าเดาก็ดูแบบว่าเหมือนจะมั่วหรือเปล่า คือไม่ได้มั่วนะ เราอาจจะใช้ประสบการณ์เราในการตอบก็ได้ เอ๊ะเป็นยังไง ใช้สูตรแล้วก็ใช้ประสบการณ์ ลองมาทำไปพร้อมกัน KruBird คัดมาให้บางข้อฮะ อย่างข้อ 139 1 เลยนะ นักเรียนดู choice ก่อน ถ้าเกิดเป็นศัพท์ที่คล้ายกัน แต่แตกต่างกันเล็กน้อย เติม s เติม ed เติม ing เงี้ย แสดงว่าวัด grammar ทีนี้นักเรียนไปดูช่องว่างเลยฮะ ว่าเขาจะถามว่าอะไร ช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือคำว่า applicants แปลว่าผู้สมัครงาน applicant ผู้สมัคร และอยู่หลัง all พูดง่ายๆเลยนะ ช่องว่างอยู่หน้าคำนาม ดังนั้นตำแหน่งนี้ต้องเป็น adjective เพราะ adjective อยู่หน้าคำนามได้ นึกถึงคำว่า beautiful woman อย่างเงี้ย beautiful เป็น adjective ขยาย woman อันนี้ก็คล้ายกัน แต่ adjective หลายคำลงท้ายด้วย all us full eve แต่ใน choice ไม่มี ไม่มี able ไม่มี eve ใช้แผนสำรอง แผนสำรองก็คือว่า adjective บางตัวอาจจะลงท้ายด้วย ing หรือ ed ก็มีนะเว้ย ลงท้ายด้วย ing หรือ ed ก็มี b boy กับ c cat เข้ารอบ ถ้าใครแปลไม่ออกต้องเสี่ยงทายและ 50 50 แต่ก็ดีกว่ามั่วไปเลยใช่ปะล่ะที่นักเรียนคิดว่าตอบอะไร ตอบเป็น b boy ฮะจำไปเลยนะ qualified เป็น adjective ได้ครับ แปลว่าที่มีคุณสมบัติเพียงพอ qualified ที่มีคุณสมบัติเพียงพอทำไม C cat ผิดล่ะคะ เขาไม่ใช้ไงถ้าฝรั่งไม่ใช้ก็ผิดเลยเหตุผลมีเท่านี้ qualified applicants ผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเพียงพอ แปลเท่านี้ตอบถูกจบเลย ขอไม่แปลที่เหลือนะ เพราะว่าอยากจะเน้นให้เห็นว่า เฮ้ย หลายครั้งสูตร grammar เขาวัดแค่นี้ เจอปั๊บตอบได้เลย ถ้าแปลโหทั้งย่อหน้าเสียเวลาเปล่า ไปดูต่อฮะ ไปดู 140 อันนี้เติมประโยคนะครับ ถ้าเติมประโยคลงไปในช่องว่างเนี่ย ให้นักเรียนอ่านหน้ากับหลังช่องว่างก่อน มาดู 140 นะฮะ อ่ะ หน้าช่องว่างเราต้องอ่านแล้วแหละ ไอ้ข้อเมื่อกี้เราต้องอ่านแล้ว เขาบอกว่าร้านพิซซ่าร้านหนึ่งกำลังจ้างงานคนฮะ ผู้สมัครที่มีคุณสมบัติ ผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเพียงพอนะ จะได้รับการพิจารณาฮะ even if แปลว่าไม่ว่าหรือไม่ you have no experience แปลได้ว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีประสบการณ์หรือไม่ก็รับหมดนะ นี่เราลองมาดู choice กันนะ choice ข้อ A เนี่ยบอกว่า we are looking for candidates that have experience in fishing พวกเรามองหาผู้สมัคร candidates แปลว่าผู้เข้าแข่งขันหรือผู้สมัครได้ ที่มีประสบการณ์ผิดเลย เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ ย้อนแย้งผิดฮะ B we are looking for people who are ready to learn and practice เรามองหาคนที่พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ ไม่ต้องมีประสบการณ์แต่พร้อมเรียนรู้โอเค เก็บไว้ก่อน C cat บอก we are looking for candidates that have experience ผิดเลย เรามองหาคนที่มีประสบการณ์อีกแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ไง ผิดไปเลย D dog we are looking for people who can fish เรามองหาคนที่ตกปลาได้ ตกปลาได้ก็คือต้องมีประสบการณ์อ่ะ ก็ผิดไป ตอบเป็น B boy เห็นเปล่าเราสามารถเดาจากบริบทรอบด้าน โดยที่ไม่ต้องอ่านทั้งย่อหน้าได้ มาดู 41 ฮะ อันนี้วัดความหมายคำศัพท์ เพราะว่าใน choice เนี่ยมี adjective มาให้หมดเลย สังเกตง่ายๆ eve เป็น adjective ใช่ไหมฮะ strong ก็เป็น adjective ถ้ามี adjective 2 ข้อ ข้อที่เหลือก็น่าจะ adjective หมด คือถ้าเป็นข้อสอบ TOEIC ในกรณีวัดความหมายศัพท์ มักจะให้หน้าที่ของคำมาเหมือนกันหมด verb ก็ verb หมด adjective ก็ adjective หมดนะฮะ working ก็เกี่ยวกับการทำงาน เช่น working woman ผู้หญิงที่ทำงานเลี้ยงชีพตัวเอง strong แข็งแรง valid มักจะใช้กับบัตร เช่น บัตรเครดิตยัง valid คือยังไม่หมดอายุ passport ยัง valid คือ passport ยังใช้ได้ไม่หมดอายุ effective คือมีประสิทธิภาพนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู 141 141 เนี่ยเป็น adjective ที่ขยายคำว่า health card ยึดคำว่า card ก็ได้ บัตร บัตรก็ต้องสืบไปในทางที่แบบยังไม่หมดอายุ งั้นตอบเป็น valid นะครับ KruBird ตอบ effective เนี่ยบัตรมีประสิทธิภาพ คืออย่างนี้ ถ้าเกิดไม่มั่นใจให้เทียบจากประสบการณ์ชีวิต ถ้าพูดถึงบัตรเครดิตอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูให้หมดอายุหรือยัง ไอ้ประสิทธิภาพเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพ ทุกบัตรที่เราทำมันก็ต้องมีประสิทธิภาพทำอะไรได้บางอย่างถูกไหมฮะ แต่ไอ้หมดอายุเนี่ยมันไม่แน่ ดังนั้นเน้นไปทาง valid มากกว่า KruBird เห็นการ์ดปั๊บ KruBird เลยโอ้เอ็นเอียงมาทาง valid effective มันฟังเข้าใจอะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องบอกไงว่าบัตรมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวลองแปลให้ฟังฮะเขาบอกแบบนี้ you must have a valid health card คุณต้องมีบัตรสุขภาพที่ยังไม่หมดอายุนะ จะได้มายื่นให้เราสื่อประมาณนั้น ถัดไปครับ ข้อ 142 142 เราใช้ประสบการณ์ในการตอบได้ มันอยู่หน้าคำว่า look forward to meeting you ตั้งหน้าตั้งตาคอยในการพบเจอคุณนะ อันนี้เป็นคำลงท้าย ทีเนี้ยใครเป็นคนเขียนล่ะ คนเขียนก็ต้องแทนตัวเองว่า I หรือถ้ามีหลายคนก็ we ถูกไหม I กับ we น่าจะถูก I ไม่มี มี we ไหมมี ตอบเป็นข้อ D dog they she he อันนี้เป็นคนอื่นผิด เวลาเราลงท้ายอ่ะเอ้ย ตั้งหน้าตั้งตาคอยเจอคุณนะ ก็ต้องสื่อว่าเราหรือพวกเราฮะตอบเป็น we เห็นเปล่าไม่ต้องอ่านทั้งย่อหน้า ไม่ต้องอ่านทั้งบทความ เราก็สามารถหาคำตอบได้ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะฮะ แต่อย่าลืมนักเรียนจะต้องแม่นสูตร grammar แม่นไวยากรณ์นะฮะ ไปทวนในคอร์ส TOEIC Go เยอะๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนเนี่ยควรจะเก็งโจทย์ให้แม่น ซึ่งในคอร์ส TOEIC Go KruBird เนี่ยมีส่วนที่เก็งโจทย์เยอะมากๆนะฮะ นักเรียนฝึกไปซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยโอ้โห นักเรียนจะเดาทางถูกเลยเห็นการ์ดโอ้โห valid แน่นอน เห็นคำนี้น่าจะคู่คำนี้แน่นอน แล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะครับ